สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ล่าสุดคลิปที่ผมโพสต์ลงไปเมื่อวานนี้คลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ล่าสุดยอดวิวนั้นขึ้นมาที่ 100,000 แล้วนะครับ 100,000 แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปมาให้กำลังใจ Tanpria ขอขอบคุณครับ ล่าสุด 100,000 วิวแล้วนะครับ คลิปเมื่อวานนี้ที่แสดงที่บอกุ้งเผานะครับ ล่าสุด 100,000 วิวแล้วนะครับ คลิปเมื่อวานนี้ที่แสดงที่บอกุ้งเผานะครับ 100,000 แล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา เฉพาะคอมเมนต์อย่างเดียว เฉพาะกดไลค์อย่างเดียวประมาณ 3,000 นะครับ กดไลค์อย่างเดียวครับ แล้วคอมเมนต์อีกตั้งเยอะนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เวลา 3 ทุ่มพอดีนะครับ เมื่อสักครู่ 3 ทุ่ม ยอดขึ้นมาที่ 100,000 นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจและเข้ามารับชมคลิปให้ Tanpria มาแล้ว ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ สุดยอดจริงๆเลย